วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับปฐมวัย best practice ชื่อผลงาน การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการเพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นางชนิการ ประสันทวงศ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่นำเสนอ จากผลการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้านในปีการศึกษา 2560 ถึง 2561 พบว่าพัฒนาการทางด้านสติปัญญาต่ำสุด ผู้รายงานจึงหาแนวทางในการพัฒนาเด็กโดยประชุมร่วมกับคณะครู กรรมการสถานศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ข้อสรุปว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจของเด็ก ลักษณะของกิจกรรมมีการเปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือกระทำกับสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ กระบวนการในการทำกิจกรรมช่วยส่งเสริมให้เด็กได้สำรวจค้นคว้าและทดลอง ผู้รายงานจึงมีความสนใจที่จะจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย เพื่อเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์เยาวชนให้เจริญเติบโตเป็นคนดีคนเก่ง มีความสามารถในการคิดและทำในสิ่งที่เหมาะสม และสามารถพัฒนาความเจริญในสังคมต่อไป จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อศึกษาความก้าวหน้าทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ที่ได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ 2. เพื่อเปรียบเทียบทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ก่อนและหลังได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประเมินทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยก่อนได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ 2. ดำเนินการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการโดยใช้เครื่องมือชุดกิจกรรมและแผนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการจำนวน 50 กิจกรรมเป็นเวลา 10 สัปดาห์ในช่วงกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 3. ประเมินทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยหลังได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ 4. นำข้อมูลที่ได้จากการประเมินและจัดกิจกรรมมาวิเคราะห์หาค่าสถิติต่อไป ผลการดำเนินการ 1. เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ที่ได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ มีความก้าวหน้าของคะแนนการทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ 2. เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ที่ได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ มีทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ หลังการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าก่อนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการ โดยรวมและทุกรายทักษะ ประโยชน์ที่ได้รับต่อนักเรียน เด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2 มีทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนกประเภท และทักษะการสื่อสารดีขึ้น ส่งผลให้พัฒนาการด้านสติปัญญาของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2 สูงขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับต่อตนเอง 1. ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรรางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 18 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ระดับประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูผู้สอนปฐมวัยดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 65 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ประโยชน์ที่ได้รับต่อโรงเรียน โรงเรียนวัดขาวประชานุเคราะห์ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบ 3 รับรองปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 บทเรียนที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบเน้นกระบวนการเพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดพระขาวประชานุเคราะห์ สามารถปรับเปลี่ยนวัสดุอย่างอื่นที่สามารถจัดหาได้ง่ายในท้องถิ่นและราคาไม่แพง โดยคำนึงถึงการนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานได้ตามลักษณะของกิจกรรม เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผยแพร่ผลงาน ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เผยแพร่ผลงานให้กับโรงเรียนต่างๆ เผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง YouTube และเผยแพร่ผลงานให้กับเพื่อนครูที่มาศึกษาดูงาน การขยายผลต่อยอด ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมโครงการ IFTE และได้เป็นตัวแทนของศึกษาธิการจังหวัดได้เข้าประกวดในระดับภาคต่อไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ